พูดจริงๆก็คือน่าจะเป็นเชฟไทยที่เป็น fine dining แล้วกันคนแรกในประเทศไทยที่ใช้วัตถุดิบไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยเมื่อเมื่อตั้งแต่เมื่อ สิบสาม ปีก่อน สุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะหน้าตายังไงก็กินเข้าไปยังรู้สึกว่าเออของรสชาติอะไรเงี้ยมันยังมาจากแผ่นดินของของของเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ามันกลายเป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนบุคคล เพราะผมคิดว่าให้คนกินอาหารแต่ละร้านทุกคนถึงจะมีร้านโปรดของตัวเองแต่แน่นอนมันไม่ใช่ทุกที่หรือทุกครั้งเป็นวันของเราทั้งหมดอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราก็ได้เรียนรู้กันไป ต้องอย่าคิดว่าเออทำง่ายๆ วันนี้เอาเงินไปซื้อของที่ตลาด แล้วก็เอามาให้ลูกน้องทำได้ตังค์เท่าไหร่ก็เก็บไม่สน
ค่ะ
cost ไม่สนของเหลือไม่สน wastage อย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้ อันนี้คือผมคิดว่าอันนี้คือปัจจัยแรก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ branding ของเราแข็งแกร่งได้ ผมคิดว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กับสิ่งนี้มากที่สุด ทุกคนจะอยากกินอาหารไทย ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านอาหารไทยที่ไหนในมุมโลกมีคนอยากไปกินร้านอาหารคุณ
แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ร้านร้านหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าเป็นร้านที่จองยากที่สุด แล้วก็บอกเลยค่ะว่าชื่อเสียงกระฉ่อนไกลไปทั่วโลกเลย เราอยู่ที่ร้าน LeDu ค่ะ อยู่กับเชฟต้นทิตินะคะ ร้าน LeDu เนี่ยเป็น Fine Dining ที่มีรางวัลมิชลิน แปด ปีซ้อนเลยถูกไหมคะแต่ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องร้านกัน
ครับผม ครับ
ขออนุญาตให้เชฟต้นแนะนำตัวเองหน่อย ได้ข่าวมาว่าไม่ได้มาทางด้านนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ครับก็คือที่จริงก็เรียนจบเศรษฐศาสตร์มานะครับผมเสร็จแล้วก็เผอิญว่าไปทำงานที่แบงก์แล้วเราไม่ชอบแล้วเราคิดว่าเราชอบทำอาหารมาตลอด
ค่ะ อะไรทำให้รู้สึกว่าชอบทำอาหารมากกว่า
คือจริงเราก็ดูคุณตาคุณยายทำอาหารให้กินตั้งแต่เด็กทุกวันมันก็เป็นความรักที่สะสมมาแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปทำงานตอนซัมเมอร์ที่ในครัวจริงๆที่อเมริกาแล้วเรารู้สึกว่าเอออันนี้แหละมันคืองานที่ใช่สำหรับเราตอนที่มาเรียนจบแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอองานที่แบงก์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำเราก็เลยเปลี่ยนสายแล้วเราก็มาเอาดีทางด้านนี้ครับก็ไปเรียนที่อเมริกาและทำงานที่นู่น
อ๋อค่ะ แล้วที่บ้านว่ายังไงบ้างคะ แบบเราเรียนมาเกียรตินิยมด้วยเรียนจบมาทางด้านนี้แล้วได้ทำงานดีๆแล้วอะ
อ๋อ เออ ก็ตอนแรกที่บ้านก็แน่นอนก็ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ชอบใช่ไหมครับแต่ว่าก็ผมก็เป็นคนดื้อพอสมควรเราก็อยากทำที่เราอยากทำจริงๆแล้วเราก็สุดท้ายเราก็ได้ทำนะครับถึงแม้ว่าตอนแรกเขาจะไม่
อืม ค่ะ
support เท่าไหร่แต่ตอนนี้ที่ออกมาก็ทุกคนก็โอเคแล้วก็ happy ครับ
อา แล้วเราก็ happy ด้วยกับการที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
แล้วแบบตอนที่ตัดสินใจทำร้านร้านแรกอะยากไหมคะ แบบเราต้องฝ่าฟันอะไรบ้างกว่าเราจะเปิดร้านร้านนี้
คือที่จริงยากยากมันก็ยากเพราะหลังจากที่เราไปเรียนแล้วเราไปทำงานต่างประเทศมาห้าปีเนี่ยเราก็เก็บประสบการณ์มาแล้วแล้วเรากลับมาทำตอนนั้นต้องบอกว่าธุรกิจร้านอาหารมันยังไม่ได้เหมือนตอนนี้นะครับก็เลยดูปีนี้ก็จะเข้าปีที่สิบสามแล้วตอนนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกคนยังไม่ได้คิดว่าไทย
อืม
fine dining มันเป็นอะไรที่ที่เท่ก็คือหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะกินแต่อาหารต่างประเทศเนาะ
อาที่ที่เป็น
แล้วเขาจะ
Fine Dining ใช่ไหมคะอืม
ใช่เขาก็จะบอกว่าอาหารไทยไม่ได้มันต้องถูกมันต้องไม่แพงอะไรอย่างนี้เราก็เปลี่ยนความคิดก็เราก็อยากเปลี่ยนความคิดของคนไทยเองด้วยแล้วก็ของคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเองด้วยว่าอาหารไทยวัตถุดิบไทยมันก็มีดีๆนะเราต้องรู้จักหาเราต้องรู้จักทำมันเพื่อเพิ่มมูลค่าของมันอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ
อืมๆ
ของ LeDu ครับ
นานไหมคะกว่าจะฝ่าฟันจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับแล้วคนเปิดใจ
โอ้
กับร้านแบบนี้
เดือนแรกที่เปิดก็คือเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับถ้าพูดง่ายๆมันก็ไม่มีคนเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมต้องมาจ่ายแพงอะไรอย่างนี้
อื มๆ อืมๆ
แต่แน่นอนมันก็ slowly แล้วก็แบบปากต่อปากก็เริ่มมีเรียกว่าคนเขียนถึงมีสื่อต่างๆเริ่มเขียนถึงคนก็เริ่มพูดต่อกันเรื่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆโตมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ มีจุดตัดไหมของร้านฤดูอะค่ะจุดตัดที่แบบว่าอยู่ๆมีอะไร something แล้วก็ปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย
ผมว่าหนึ่งเขาเรียกว่าหลังจากเดือนแรกไปเนี่ยรู้สึกจะมีเขาเรียกว่าสื่อเจ้าหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่ที่ค่อนข้างดังนะครับก็เป็น
ค่ะ
bangkok dot com อย่างเงี้ยเขาก็จัดให้เราเป็นร้านอาหารที่ดีอันดับสองของกรุงเทพซึ่งตอนนั้นคนเขาก็ดูเว็บไซต์กันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีนักท่องเที่ยวมีอะไร
อะฮะ อืม ค่ะ
expat มาทานเยอะมากแล้วอันนั้นผมคิดว่ามันเป็นจุดจุดเปลี่ยน
อืม
จุดแรกของ LeDu เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครเป็นเป็นเจ้าของเว็บไซต์แล้วเขามากินแล้วเขาชอบแล้วเขาก็เขียนให้เราโดยที่เราไม่ได้รู้อะไรแล้วผมคิดว่าอันนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ LeDu
อืมตั้งแต่เดินเข้ามาเลยอะพี่รู้สึกถึงความว้าวในการตกแต่ง
อืม ครับ
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการที่แบบแต่งร้านแบบนี้คะ
คือที่จริงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราก็อันนี้เป็นการ renovate เมื่อประมาณสักสองปี
อือฮึ
นะครับที่เราที่เราครบรอบสิบปีแล้วเราแล้วเรา renovate ครั้งใหญ่ซึ่งเราก็อยากจะสื่อคอนเซปต์ของฤดูกาลอย่างชัดเจนนะครับแล้วเราก็โชคดีมากที่ได้พี่อมตะนะครับผมที่เป็น
ค่ะ
Department of Architect ที่เป็น Architect ไทยที่ซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกแกยอมมาทำให้นะครับผมก็เลยแกก็เลยเหมือนสร้างสรรค์ออกมาเป็นฤดูของนาข้าวซึ่งแกคิดว่านาข้าวเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าใกล้กับคนไทยมากที่สุดนั้นมันก็จะเป็นในหลอดเนี่ยประมาณ
อืม อืม
สองหมื่น กว่าหลอดก็จะใส่วัตถุดิบต่างๆที่เป็นของไทยโดยเรียงสีจากที่เป็นหน้าร้อนที่ข้างหน้าที่เป็นสีแดง
ข้างหน้าหน้าร้อนอืม
แล้วก็เป็นเหมือนอันนี้ที่มัน drop ลงมาเยอะๆก็คือแกเหมือนเป็น
ค่ะ
inspiration ของหน้าฝน
อืม
แล้วทุกอย่างก็จะเริ่มมีสีเขียวเหมือน
อืม
เหมือนรวงข้าวเหมือนนาข้าว
ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็จะกลายมาเป็นสีเหลืองออกทองตอนที่ข้าวออกรวง
ค่ะ ข้าวสุกอา
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นเป็น interpretation ของของแกครับ
ค่ะคำว่าฤดูของเชฟต้นเนี่ยเราอยากจะสื่อสารคำว่าร้านฤดูเนี่ยให้กับลูกค้าว่ายังไงคะ
คือต้องบอกก่อนว่าเราอยากสื่อสารเรื่องฤดูกาลของวัตถุดิบไทยพื้นบ้านซึ่ง
อืม อืม
เราต้องบอกว่าเราโชคดีที่อยู่ในประเทศไทยเขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยโตได้เกือบทุกทุกหน้าละกันมีอะไรก็มีให้กินตลอดเป็นประเทศที่แบบอุดมสมบูรณ์แต่ว่าที่จริงอ่ะประเทศไทยเราก็มีฤดูกาลมีของตามฤดูกาลที่เรากินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยแล้วเรามันคิดว่ามันกินดีที่สุดในซีซั่นนั้นในฤดูกาลนั้นๆแล้วคิดว่าเราอยากทำให้คนเนี่ยเขาเห็นความสำคัญตรงนี้และที่สำคัญก็คือการเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบไทย
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อร้านนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำคอนเซปต์ร้านนี้ขึ้นมา แล้วก็เราก็เปลี่ยนสามฤดูเหมือนฤดูกาลของไทยจริงๆตามอาหารด้วย
ตามอาหารด้วยใช่ไหมคะ
อาหารก็จะเปลี่ยนปีละสามครั้ง
ซึ่ง ซึ่งปกติอะส่วนมากคนที่ใช้คอนเซปต์นี้จะเป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ครับเขาจะเป็นเหมือนแบบ
ที่เขาจะมีปลาหรือมีวัตถุดิบที่แบบแต่เชฟต้นเป็นคนแรกของคนไทยที่แบบว่าสื่อออกไปในลักษณะแบบนี้
ถูกต้อง ครับ ก็คือเมื่อพูดจริงๆก็คือน่าจะเป็นเชฟไทยที่เป็น Fine Dining แล้วกันคนแรกในประเทศไทยที่ใช้วัตถุดิบไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยเมื่อเมื่อตั้งแต่เมื่อ สิบสาม ปีก่อน
เคยเห็นที่เวลาแบบเชฟต้นพูดถึงอาหารไทยอะ
อืม
คนจะเข้าใจผิดระหว่างไทยฟิวชั่น
อืม
กับอาหารไทยกับอาหารของเชฟต้นมันยังไงคะมันเป็นไทยฟิวชั่นหรือมันเป็นแบบไหนกันแน่
ผมคิดว่าคือเรียกยังไงก็เรียกได้เพราะผมไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าอาหารอาหารไทยเนี่ยมันต้องไม่ใช่อาหารไทยอาหารทุกอาหารมันมีการพัฒนา
อือฮึ อืม
ในในตัวของมันเอง มันจะมีแบบใหม่มันจะมีอาหารจานใหม่หรือเทคนิคใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลาเหมือนเหมือนทุกอุตสาหกรรม
ค่ะ
ผมคิดว่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็อยากจะเรียกอะไรก็ได้ แล้วแต่คนมองมากกว่าสำหรับผมผมก็คิดว่าอาหารที่LeDuก็อาจจะเป็นไทย
ค่ะ
modern
อืม
สำหรับความคิดของผม อาหารที่นุสลาก็อาจจะเป็นไทย fine dining แต่มีความ traditional มากกว่าหน่อยนึง ก็
อืม
แต่ว่าแล้วแต่คนเขาจะตีความโอเค
แต่เราก็คือสื่อสารความเป็นไทย
ใช่ครับแน่นอน
real ไทยวัตถุดิบไทย
ใช่วัตถุดิบไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสชาติของเราก็รสชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่มันอาจจะเอามาจัดรสชาติไม่เหมือนอาหารไทยทั่วไปขอบคุณครับ
แต่แบบจริงๆคือกินมาหลายที่คืออร่อยของอาหารเชฟต้นคืออร่อยจริงๆแล้วก็แบบคือหน้าตาน่ะมันอาจจะไม่เหมือนอาหารไทยแต่พอกินเข้าไปอ่ะคือไทย
<laughs> ขอบคุณครับ อืม ใช่คืออยาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออยากให้คนสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะหน้าตายังไงกินเข้าไปยังรู้สึกว่าเออของรสชาติอะไรเงี้ยมันยังมาจากแผ่นดินของเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะถึงตรงนี้อยากจะถามเชฟว่า Key Success ของการที่เราทำให้ร้านเราเป็นร้านมิชลินสตาร์ได้เนี่ย
อืมครับ
คิดว่าเป็นจากอะไรคะ
ก็แน่นอนแล้วว่าคอนเซปต์ที่มันอาจจะค่อนข้างแตกต่าง unique ในในในตอนที่เราเริ่มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนก็คือคุณภาพของวัตถุดิบที่เราใช้ แล้วก็เขาเรียกว่าความสม่ำเสมอในเรื่องของอาหาร แล้วก็รสชาติใช่ครับ
Standard ของรสชาติอืมค่ะ
ก็คือ standard ก็คือคิดว่าอันนั้นก็เป็นสิ่งที่มิชลินเขาให้ความสำคัญมากนะครับผมแล้วนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นเป็น key สำคัญละกัน
อืมเป็น key สำคัญในการที่เรา repeat
ใช่ครับ
ถามจริงกดดันไหมตอนที่ได้ครั้งแรกแล้วปีต่อมาเนี่ยมันแบบเออเนี่ยอันเนี้ย feeling
อ๋อ อ๋ออันนั้นตอนตอนตอนปีแรกก็ต้องบอกว่ามันก็มันก็ตื่นเต้นมากที่ได้แล้วเราแน่นอนเราก็อุ๊ยเราก็อยากจะเก็บมันไว้อะไรเงี้ยตอนแรกก็อาจจะบอกได้ว่ามันก็มีความเครียดในปีแรกนะครับแต่พอพอมันมานานๆแล้วเราเริ่มรู้ว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องรักษามาตรฐานคุณภาพของเราให้มันให้มันดีตลอดและมีที่สำคัญมันไม่ใช่แค่รักษามันต้องเราต้องอย่าหยุดอยู่กับที่เราต้องคิดว่าเอออาหารเราจะดีขึ้นอาหารเราจะเปลี่ยนไปทุกๆครั้งที่ไม่ว่าใครจะมากินจะเป็นมิชลินหรือว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปให้เขารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นผมคิดว่านั่นนะคือการรักษามาตรฐานที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อืม การที่เราจะได้มิชลินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ร้านสวยอาหารอร่อยแต่มันหมายถึงการจัดจานรวมถึงองค์ประกอบทุกอย่างในการที่ดูแลลูกค้าทุกอย่างมันต้องแบบค่อนข้างแบบสมบูรณ์แบบอะเรา train ทีมแบบไหน
ครับ ครับ แต่เราก็เราก็ถือว่าโชคดีว่าได้ได้ทีมที่อยู่ ด้วยกันมานานอะไรก็มีหลายๆคนอยู่มาถึงสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเดียวเรียกว่ารู้มือกันแล้วก็ทำมาตั้งแต่ตอนได้ดาวดาวแรกด้วยกันแล้วเราก็รู้ว่าทำยังไงเราถึงไปอยู่ใน
อืม อืม ค่ะ
standard แบบนั้นได้แล้วเราก็พยายาม
อ๋อ
ส่งต่อ culture นั้นนะครับให้กับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็คิดว่าให้มันมีวัฒนธรรมร้านวัฒนธรรมองค์กรที่ดี
อืม คือสร้างวัฒนธรรมองค์กรก่อน
ใช่
Based on คนที่เคยทำจนกระทั่ง success
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะนั้น
แล้วก็ส่งต่อเหมือนส่งต่อ culture ไปเรื่อยๆ
ใช่
แบบนี้
ผมว่านั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นผมคิดว่าเป็นร้านอาหารหรือเป็นธุรกิจอะไรก็ตามทีมงานก็ยังมีความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะทำให้ร้านโตได้หรือร้านเขาเรียกว่าทำ performance ให้มันดีได้
การที่เราจะมาขายอาหารไทยในราคาที่แพง อยากจะถามว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกเขาไหมว่าต้นทุนของ Fine Dining อ่ะที่มันแพงที่สุดหรือว่าจริงๆแล้วต้นทุนที่มันทำให้ราคาอาหารในราคาขนาดนี้มันมีอะไรบ้าง
อืม ต้องบอกก่อนว่าต้นทุนของร้านอาหารมันมีทั้ง fixed cost นะไม่ว่าจะเป็นแบบการตกแต่งร้านที่เราลงไปหรือจะเป็นค่าเช่าที่มันก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นค่าพนักงานที่เราต้องใช้คนเยอะกว่าร้านทั่วไปแล้วก็ค่าวัตถุดิบที่เราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่มันดีที่มันดีที่สุดเท่าที่เราหาได้อันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
cost แน่นอนก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนแบบไม่ใช่ไม่ใช่ส้มทุกที่มันเหมือนกันไม่ใช่
ใช่ๆอันนี้จริง
เนื้อทุกที่มันเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันเราก็คือเราก็พยายามหาของที่ดีที่สุดแล้วแน่นอนมันก็
อืม อืม
reflect ลงไปใน cost อันนั้นแล้วผมก็คิดว่าถ้าคนที่เขา
ค่ะ
appreciate ในคุณภาพของของอาหารของวัตถุดิบก็ก็น่าจะเข้าใจตรงจุดนี้
อืม การที่เราแบบได้มิชลินเนี่ย มีไหมคะที่แบบว่ามาทานแล้วแบบได้ได้ยังไง
ถ้าตอนที่ได้ใหม่ๆก็คงรู้สึกว่า
ค่ะ
fail รู้สึกเสียใจเนาะแต่ผมคิดว่าพอพอนานเข้าแล้วเนี่ยโดยที่ทำอาหารมานานมากโดยที่กินอาหารมาเยอะมากผมคิดว่ามันกลายเป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนบุคคลเพราะผมคิดว่าให้คนกินอาหารแต่ละร้านทุกคนถึงจะมีร้านโปรดของตัวเอง
อืมๆ อืมๆ
สมมุติว่าจะบอกว่าข้าวขาหมูร้านไหนอร่อยสุดทุกคนก็จะบอกร้านนี้ร้านนั้นร้านนี้แม่ทำให้อร่อยกว่ามันก็แน่นอนผมคิดว่า
อืมๆ อืม อืม
Fine Dining ก็เหมือนกันบางคนก็อาจจะชอบร้านผมมากกว่าบางคนก็อาจจะชอบร้านเชฟคนอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลมากกว่าแล้วผมก็คิด
ความชอบส่วนบุคคลใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วผมคิดว่าเนี่ยแหละมันคือมันคือเสน่ห์ของการทำและการกินอาหารที่ทุกคนไม่ได้มี taste taste เดียวกันไม่งั้นทุกคนก็คงกินร้านอาหารร้านเดียวกัน
อืม อา มันก็เลยทำให้อาหารแต่ละจานของ ของแต่ละคนด้วยรสมือที่ต่างกัน มันถึงได้มีความมีเสน่ห์ในแบบที่อาหารเขาอาจจะมี
อืม
ยี่สิบ ชนิด แต่อาจจะชอบอยู่จานเดียว เพราะว่าจานนี้มันถูกปากคุณที่สุดไปร้านนี้ชอบสิ่งนี้
เออ ถูกต้อง ใช่ครับ
อา แต่ก็จริงมันก็มีเสน่ห์จริง
เพราะนั้นผมว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องต้อง
เอาคนทำร้านไม่นอยใช่ไหม?
สำหรับผมตอนนี้ผมเลิกนอยแล้วเราก็คิดว่าแต่เราอะเราก็ต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดแน่นอนว่ามันก็เป็นอาหารของเราเราที่สำคัญที่สุดผมว่าไม่ใช่แค่อร่อยหรือไม่อร่อยมันคือต้องมากินแล้วมันรู้สึกว่าเอออันนี้แหละมันคืออาหารของมันคืออาหารของเชฟคนนี้พอกินอาหารของ
อา ค่ะ
ผมไม่ว่าจะเป็นที่LeDu เพราะเออเนี่ยแหละอาหารของ LeDu
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งสำคัญมันคือมันคือ identity แล้วผมคิดว่าคนมองหาอะไรสิ่งนี้เยอะมากก็คือเขาเรียกว่าตัวตน
อืม
ถ้าเกิดว่าอาหารของคุณของร้านแต่ละร้านน่ะไม่ได้สามารถ stand out ได้ ถ้าคนเห็นในโซเชียลมีเดียแล้วบอกเอ้ยไม่รู้ร้านอาหารไม่รู้อาหารของใคร อันนี้คือแสดงว่ามีปัญหา
อืม
เพราะว่าคุณไม่มีจุดเด่นไงแต่ถ้าเกิดอย่างน้อยลูกค้าประจำลูกค้ากลับมาบอกเออชิมถึงแล้วเราจะเปลี่ยนเมนูทุก
อืม
สามสี่ เดือน แต่เขาก็ยังบอกว่าเอออันนี้มันคืออาหารของLeDuนะอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ค่ะ ก็คือตอนเนี้ยคือเราคำวิจารณ์ไม่มีผลอะไรกับเราแล้ว
คือไม่ใช่ไม่มีผลผมยังรับฟัง
อืม
อยู่เพราะผมคิดว่ามันมีทั้งคำวิจารณ์ที่ดีและไม่ดี แล้วผมคิดว่าบางคนเขามีมีเหตุผลของเขาว่าทำไมถึงแล้วเราก็แล้วเราก็จะได้แบบว่ามาคิดตัวเองด้วยไม่ใช่ผมไม่ฟังผมแค่บอกว่าเออเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยอันนี้มันรู้สึกรู้สึกมันเปรี้ยวไปนะรู้สึกมันไอ้นี่ไปนะเราก็ลองมาชิมกับทีมดูเออมันเปรี้ยวไปจริงไหมหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้คนเขารู้สึกแล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งผมว่าอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ อืม เชฟต้นรับมือกับกระแสบางกระแสที่แบบเป็นเชิงลบใน Social Media ยังไง ต้องบอกเลยว่าเชฟต้นก็เป็นหนึ่งในเชฟที่อยู่ใน Social Media แล้วก็กระแสตอบรับมี
ครับ
เอฟ ซี เยอะ แล้วเวลาเจอแบบคอมเมนต์แบบแย่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เชฟต้นรับมือยังไงคะ
ผมเชื่ออย่างหนึ่งแล้วผมก็คิดว่าเขาเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเนาะทุกคนมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์ในการที่จะคิดในการที่จะพูดในการที่แสดงออกความคิดเห็นอะไรก็ได้ในขอบเขตของตัวเองเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราก็ต้องเคารพในสิ่งนั้น
ค่ะ มีสิทธิ์ อือฮึ
เพราะในทางกลับกันเราก็อาจจะบอกเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ได้เขาอาจจะไม่ชอบเราเราอาจจะไม่ชอบเขามันก็ก็ไม่เห็นเป็นไรสำหรับผมคิดว่ามันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนแน่นอนไม่มีใครในโลกนี้ทำให้คนรักทั้งหมดได้แต่แน่นอนก็ไม่ใช่คนทุกคนเกลียดเราเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรารับความจริงตรงนี้ได้เราก็อยู่แบบมีความสุขขึ้น
อืม อือฮึ อืม Social Media ทำให้เรารู้สึก ไม่ ไม่ทำให้เรารู้สึกนอย
คือผมคิดว่าถ้าโซเชียลมีเดียมันทำให้เรานอยเนี่ยเราควรจะเลิกเล่นโซเชียลมีเดียถ้าถ้าวันไหนที่ผมรู้สึกว่าเออมันทำให้ผมนอยมากผมก็อาจจะแบบเลิกเล่นไม่เล่นแล้วไม่อยากดูแล้ว
ค่ะ
ลบ account ทิ้งเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบอาจจะแบบเออไม่เอาแล้ว
ค่ะ
toxic เกินไปขี้เกียจนี่แต่ถ้าตอนไหนที่ผมคิดว่าเออมันยัง enjoy กับการได้ดูนู่นดูนี่ดูไอเดียใหม่ๆของคนอื่นดูว่าคนเขาคิดกับเรายังไงหรือคนอื่นยังไงผมก็คิดว่าก็ถ้ามันยังสนุกอยู่ก็ก็ไม่เป็นไร
อืม ถามหน่อยว่าแบบจริงๆอ่ะตอนเนี้ยพี่อะเชื่อว่าคนอ่ะมองเชฟต้นอ่ะโอ้โหเป็นเชฟประสบความสำเร็จร้านประสบความสำเร็จได้มิชลินเยอะมากแล้วแถมร้านทุกร้านที่เปิดก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้นทำร้านอาหารมามีร้านไหนหรือว่ามีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเรา fail บ้างไหมคะ
เฮ้ยร้านมันมีไม่ไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างเดียวครับมันก็มีสมมุติเราเปิดผมเคยเปิดร้านมาจะประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบหกล้านยี่สิบห้าล้านได้มั้งฮะแล้วตอนนี้อาจจะเหลือแค่ยี่สิบมันก็มีร้านที่ต้องปิดไปแล้วมันก็อาจจะมีสาขาที่มันไม่
ค่ะ อืม อืม
work แล้วเราต้องปิดไปซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากไม่มีใครผมไม่เคยเห็นใครที่เปิดหูเปิดร้านอาหารแบบเกินสิบกว่าสาขา แล้วแบบไม่ต้องไม่ต้องปิดหรือไม่ต้อง scale down อะไรเลย แน่นอนมันไม่ใช่ทุกที่หรือทุกครั้งเป็นวันของเราทั้งหมดอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราก็ได้เรียนรู้กันไปว่าเราทำเร็วไปนะ เราคิดเร็วไป เราคิดไม่มากพอ มันก็เป็นประสบการณ์ที่สอนเราเรื่อยๆมาครับ
ช่วงแรก ๆ ของการทำร้านอาหารเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจจะเปิดสาขา
ตอนแรกไม่ได้ตัดสินใจก็คิดไม่คิดว่าจะเปิดสาขาก็คิดว่าเราต้องทำให้มันดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าพอมันเรามีทีมเมื่อไหร่แล้วเราคิดว่ามันมีมาตรฐานที่มันค่อนข้างคงที่เมื่อไหร่แล้วเราค่อยขยับเปิดสาขา
จุดไหนที่ทำให้ตัดสินใจว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วนะต้องมากกว่านี้แล้วนะ
ผมคิดว่ามันคือเมื่อทีมของเราอาจจะต้องการการเติบโตมากกว่า มันจะมีคนที่อยู่กับผมมานานมาก แล้วผมคิดว่าช่วงที่ผมเปิดร้านเยอะๆก็คือช่วงที่เพิ่งน่าจะประมาณสักห้าปีหลัง
อืม ค่ะ
ที่ผมเปิดร้านค่อนข้างเยอะ เพราะเนื่องจากว่ามีเชฟหลายๆคนที่เขาทำกับผมมาเป็นสิบปี แล้วผมคิดว่าเขาก็คงไม่ได้ทำงานกับผมในร้านเดียวตลอดไป เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องได้ไปเป็นเฮดเชฟที่ร้านที่ร้านอื่นบ้าง
อื ม
ผมก็เลยคิดว่าเอออันนี้มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เขาเติบโต แล้วเราก็เป็นโอกาสของเราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับก็ให้ทั้งโอกาสเขาและให้โอกาสตัวเองในการทำ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเปิดร้านเนี่ยส่วนหนึ่งคือเพราะว่าเราอยากให้ลูกน้องเราโตด้วย
ใช่ครับ ไม่งั้นมันก็เหมือนกับว่าแน่นอนถ้าเขาอยู่กับผมมาแปดปีสิบปีแล้วแบบอยู่ในครัวเดิมมาตลอดอะไรเงี้ยมันก็คงมันก็คงต้องเบื่อเนาะผมก็คิดว่ามันก็คงเป็น
ค่ะ
challenge อะไรใหม่ๆ แล้วก็คงเป็นความท้าทาย แล้วก็เขาเรียกว่า
ค่ะ
career path ใหม่ๆ ให้กับคนที่ทำงานกับเรามานานๆ
Key Success ของคนที่ทำร้านเยอะๆแบบเชฟต้นอย่างเงี้ยเชฟต้นคิดว่า Key Success ของเชฟต้นคืออะไรคะ
ผมว่าผมค่อนข้างจะพยายามคิดอะไรเป็นระบบ เพราะผมคิดว่าเรื่องของเชฟมีความเป็นเขาเรียกว่าศิลปินอาจจะค่อนข้างสูงโดยเฉพาะเชฟทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสายครีเอทีฟ
อืม
แต่ว่าระบบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนถนัดแต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม
ไม่ได้พูดถึงระบบแค่ในครัวอันนั้นเป็นแค่หนึ่งส่วน
ค่ะ
แต่ระบบทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง finance ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
operation ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอช อาร์ ที่ต้องดีลกับคน
จัดซื้อด้วยอืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง purchasing คุม cost
อืม
ทุกอย่างมันคือระบบหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่สามารถสร้างตรงนี้ขึ้นมาอย่างแข็งแรงได้ มันก็ยากที่จะโต เวลาพูดมันง่ายบอกเอ๊ะก็ตั้งระบบขึ้นมาสิ คนพูดอะพูดง่ายว่าตั้งระบบขึ้นมาเวลาทำจริงๆเนี่ยผมยังบอกเลยค่ะห้าปีแล้วเนี่ยระบบของผมก็ยังไม่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ
ใช่เวลาทำจริงมันยาก
เราก็ยังมีการแก้ไขมันดีขึ้นตลอด
ค่ะ
แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบ เราก็ยังแก้ไขมันทุกวันอยู่ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีอะไรให้ให้เราทำงานต่อไปได้
ทุกวันนี้คือเชฟต้นไม่ต้องบอกว่าเปิดที่ไหนแต่แบบจะมี influ พยายามจะไปรีวิวเองหรืออย่างเงี้ยทำยังไงถึงได้แบบคนเขาถึงได้พยายามอยากจะพูดถึงร้านเราตลอดเวลา
ผมคิดว่าเราต้องพัฒนา ไม่หยุดแล้วกัน เขาเรียกว่าเราต้องหาในเมื่อคนกินเขาก็ไม่ได้หยุดหาอะไรใหม่ๆกิน เพราะฉะนั้นเราในฐานะเชฟเองแน่นอนเราก็มีร้านที่เป็น flagship ของเราอยู่ ซึ่งเราทำในอาหารที่เราอยากทำ แต่ก็มีหลายๆอันที่เราเปิดมา เพื่อเราก็อยากทำธุรกิจ เราก็อยากให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆ เพราะให้คนกินได้กินอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคอนเซปต์ที่เออน่าสนใจที่มันยังไม่เคยมีมาก่อน หรือแปลกกว่าคนอื่นเพื่อจะให้ผู้บริโภคได้ได้ลองทาน ได้พูดถึง ได้ลองชิม นี่ก็เป็นที่มาผมไม่
อย่างร้านแกงแกงสดนี้แบบ
ใช่
ได้ตอนตลอดเวลาที่กินข้าวจะได้เสียงโขกพริก <chuckles>
ใช่ครับ เราพยายามหาอะไรที่ในจุดที่แบบว่าเอออะไรที่มันยังขาดไปในวงการอาหารซึ่งผมไม่ชอบทำอะไรแบบว่าซ้ำเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าเออแล้วเราจะทำอะไรใหม่ๆให้กับวงการอาหารได้ให้กับคนกินได้แล้วลองดูซิว่าเอออันนี้เขาสนใจหรือเปล่ามันก็อาจจะไม่
อืม ค่ะ
success ก็ได้แต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูอย่างน้อยเราคิดว่าเอออันนี้ไม่มีคนทำลองทำแล้วดูว่าผู้บริโภคจะตอบรับยังไง
อืม
อืม
มาถึงตรงเนี้ย ถ้าแบบวันเนี้ยเชฟจะอยากจะแนะนำคนที่ทำร้านอาหารที่อยากให้มันดูแบบ professional แล้วก็ make profit ด้วยอ่ะ จะแนะนำเขายังไงคะ
ผมคิดว่าร้านอาหารจุดหนึ่งที่สำคัญคือมันมีจุดที่รั่วไหลเยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างที่ผมบอกมันต้องมีระบบดีๆไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่จะระบบบ้านๆหรือระบบแบบโอ้โหทันสมัยสุดๆมันต้องมีระบบต้องอย่าคิดว่าเออทำง่ายๆวันนี้เอาเงินไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็เอามาให้ลูกน้องทำได้ตังค์เท่าไหร่ก็เก็บไม่สน
อืม ค่ะ
cost ไม่สนของเหลือไม่สน wastage อย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้อันนี้คือผมคิดว่าอันนี้คือปัจจัยแรกแน่นอนทุกคนทำทำร้านอาหารผมคิดว่าก็ต้องทำอร่อยอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดว่าไม่อร่อยก็คงไม่คิดอยากมาเปิดร้านอาหารเพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ต้องพูดกันว่าแน่นอนแต่ละคนมีสไตล์มีรสชาติของตัวเองแต่ผมคิดว่าระบบนี่แหละสำคัญถ้าคุณสร้างระบบที่ดีได้ผมคิดว่าคุณมีโอกาสรอดมากกว่าคุณอาจจะไม่ได้ขายดีที่สุดแต่ผมคิดว่าโอกาสคุณอาจจะรอดมากกว่าร้านที่ขายดีมากๆแต่ไม่มีระบบก็ได้
อืม อืม อ่าใช่ใช่ อืม อืม
อืม
คือเน้นเรื่องกำไร เน้นเรื่องต้นทุน เน้นเรื่องของเสีย
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
อันนี้คือสำคัญที่สุดอ่า
ถูกต้องเพราะมันก็มีหลายร้านที่อาจจะรู้สึกว่าขายดีมากแต่สุดท้ายแล้วบางทีก็มาบอกผมว่ารู้จักกันว่าเนี่ยไม่เห็นเหลือเงินเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีหลายร้านที่เขาบอกโอ้โหขายดีคนต่อคิวแล้วสุดท้ายแต่ว่าบริหารไม่ดี
อืม อืม
มันก็ไม่มีเงินเหลือเก็บต่างจากอีกร้านนึงไม่ต้องมีคนต่อคิวก็ขายได้เรื่อยๆสิ้นเดือนเขามีเงินเหลือเก็บอันเนี้ยก็ต้องลองดูกันว่าเราอยากเป็นผู้ประกอบการแบบไหน
อืม อืม ปีนี้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบหก แล้วก้าวต่อไปของร้าน
ครับ
LeDu กับเชฟต้นที่วางแผนไว้เป็นยังไงบ้าง
ร้านที่เป็น Fine Dining ของเราไม่ว่าจะเป็นร้าน LeDu หรือว่าจะเป็นนุสลาเนี่ยเราก็ยังแน่นอนเราก็ยังทำเต็มที่เราก็ยังอยากรักษาดาวของมิชลินของเราไว้แล้วอยากจะอาจจะมีดาวเพิ่มหรืออะไรก็ตามเราก็แน่นอนเราก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดของเรากับร้านอื่นๆเราก็ยังคงจะคิดว่าเราก็ยังพัฒนาร้านอื่นๆพยายามให้มีอะไรน่าสนใจให้คนอยากมากินเสมอแล้วก็อาจจะมีคอนเซปต์ใหม่ออกมาปีละอันสองอันสามอันหรือแล้วแต่ว่าเราจะพร้อมกันขนาดไหนครับ
เป้าหมายของเชฟต้นจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าแบบวัดกันอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
อาณาจักรของเชฟต้นเป็นยังไงคะ
เอาจริงก็ยากครับมันไม่รู้มันว่าแต่แค่นี้มันก็เหนื่อยมากแล้วแต่คือที่จริงมันก็มีมีความฝันว่าอยากจะทำให้ได้คนทั่วทุกมุมโลกเนี่ยได้กินอาหารไทยรสชาติแท้ๆได้กินวัตถุดิบไทยที่มันดีๆอยากให้อยากเห็นของไม่ใช่เฉพาะร้านอาหารไทยที่ไปทั่วโลกอยากเห็นวัตถุดิบไทยดีๆของไทยที่เราดีๆนะครับผมกลายไป
อืม
ทั่วถึงทั้งโลกและไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็ได้กินอาหารอร่อยเหมือนกินที่เมืองไทย
ก็คือเริ่มมีการขยายไปต่างประเทศ
ครับก็มีบ้าง
อย่างล่าสุดที่มีปีนังก็ได้รางวัลมิชลิน
ใช่ครับแล้วก็มีปีนังแล้วก็จะเปิดที่ เค แอล
อา
ที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็มีร้านบ้านที่ปักกิ่งก็เปิดมาจะใกล้ครบปีแล้ว
ค่ะ เราเอาอาหาร เอาวัตถุดิบจากเมืองไทยไปเลย
ใช่ครับเราก็เราก็มีส่วนหนึ่งที่เราเอาไปเองแล้วบางบางส่วนเราก็
ค่ะ
import จากทางจากประเทศไทยอย่างถ้าคือของมาเลเราก็จะ
ค่ะ
import จากด้านสงขลาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็คือผมคิดว่าอันเนี้ยมันมันเป็นก้าวต่อไปที่เราอยากทำ
แปลว่า passion ของเชฟต้นมันไม่ใช่แค่การทำร้านอาหารดีๆแล้ว แต่มันคือการส่งต่อให้คนเห็นว่าเมืองไทยเรามีดีอะไร อาหารสตรีทฟู้ดหรืออาหารไทยอย่างเดียว
อืม
แต่มันคือวัตถุดิบที่มีคุณภาพด้วย
ครับเพราะผมคิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำอย่างที่ที่เราพูดถึง
อืม
branding กันผมก็คิดว่าแน่นอนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
branding ของร้านเราของร้านอาหารเราแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าคนที่ทำร้านอาหารทำอาหารไทยเนี่ยมันคือ
อืม
branding ของอาหารไทยของประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ branding ของเราแข็งแกร่งได้ผมคิดว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กับสิ่งนี้มากที่สุดทุกคนจะอยากกินอาหารไทยไม่ว่าคุณจะเปิดร้านอาหารไทยที่ไหนในมุมโลกมีคนอยากไปกินร้านอาหารคุณคนอยากมาประเทศไทยเยอะมากเพราะอยากจะมากินอาหารไทยรสชาติ original คืออันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็น loop ที่ถ้าเราทำได้เราก็จะ powerful มากเหมือนที่ญี่ปุ่นเขาทำได้เหมือนที่เกาหลีเขามีกระแสจนทำให้แบบโหทำรายการอาหารมากมายหรือซี่รีส์ที่เกี่ยวกับอาหารมากมายจนทำให้คน
อืม อ้อใช อืม
อยากไปเกาหลีเพื่อกินแล้วการท่องเที่ยวเขาก็ดีขึ้นเศรษฐกิจเขาก็ดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็น
อืม
branding ของประเทศที่เราต้องทำ
พูดถึงรายการได้ไหม คือเนื่องจากว่าเชฟต้นน่ะถูกเชิญให้ไปเป็นกรรมการในรายการระดับอินเตอร์แต่ทำไมถึงเลือก
ครับ
Restaurant War ที่เป็นแบบของไทยอ่ะ
ผม ผมว่าสุดท้ายแล้ว Restaurant War มันเป็นรายการที่ Original Format ของคนไทยจริงๆ
อืม
แล้วผมคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่ที่แปลกใหม่และเป็นการยกระดับ branding ของสตรีทฟู้ดไทยอย่างแท้จริงแล้วผมคิดว่าอันนี้แหละมันคือรายการที่เราอยากทำที่เราอยากสร้าง branding ไปกับอาหารไทยจริงๆกับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนจริงๆอะไรแล้วผมคิดว่ามันจะสร้างแบรนด์ที่แตกต่างและ แข็งแกร่งให้กับอาหารไทยทุกแบบได้ครับ
คือตลอดเวลาที่แบบว่าคุยกับเชฟต้นน่ะรู้สึกสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ใช่การทำให้ฉันดัง แต่มันคือเชฟต้นเหมือนกับตัวเองอ่ะเป็น representative คนหนึ่งที่แบบว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยเลยนะ
อืม
ตอนนี้แบบที่ที่รู้สึกแบบนั้นน่ะ
อืม ครับ
แล้วก็รวมถึงการที่แบบว่ามันไม่ใช่แค่เป็นเชฟคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แต่มันคือฉันคือคนไทยนะ ที่ประสบความสำเร็จ
อืม ครับคือผมอยากให้ทุกคนคิดว่าเวลาทำแน่นอนว่าเราก็ต้องทำธุรกิจของเราแต่สุดท้ายแล้วผมอยากให้ทุกคนมองมองภาพใหญ่ว่าถ้าเรา
ค่ะ
ทำให้ branding ของประเทศเราแข็งแกร่งในด้านที่ตัวเองทำไม่ว่าจะเป็นอาจจะร้องเพลงอาจจะเป็นรายการอาจจะเล่นกีฬาหรือทำอาหารก็ตามถ้าทำให้คนนึกถึงประเทศไทยได้อันนั้นอาจจะเป็นผลดีกับประเทศเราและก็คนไทยทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่ามันจะกลับมาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อเสียงจะเป็นเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วผมว่าเราต้องมีเขาเรียกว่าเราต้องมีจุดประสงค์ความตั้งใจที่ดีแล้วก็ที่อยากจะทำให้กับวงการของประเทศเราจริงๆแล้วผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวมันจะกลับมาตอบแทนเราเอง
จริงๆมันก็เหมือนกับพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยในวันที่เราคนนึงทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อประเทศไทยเพื่อสื่อสารความเป็นไทยแล้วก็ทำให้คนรู้สึกประทับใจในอาหารไทยแล้วมันก็ส่งต่อยอดทำให้แบบเชฟต้นมีแบบหลายๆร้านในวันนี้ก่อนจากกันวันนี้อยากให้เชฟต้นฝากถึงแบบคนทำร้านอาหารไทย
ครับทุกคนที่ทำร้านอาหารนะฮะเราก็เขาเรียกว่าเหมือนอยู่เรือลำเดียวกันนะฮะแน่นอนว่าเป็นปีที่ไม่ง่ายของร้านอาหารปีในปีสองปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นมากแต่ว่าผมว่าทุกคนก็ลองสู้กันมาแล้วสองปีผมว่าปีนี้ก็คงชินขึ้นเยอะรู้จักวิธีรับมือขึ้นเยอะยังไงเราก็คงสู้สู้กันต่อไปมันมีลงมันก็ต้องมีขึ้นผมก็เชื่ออย่างนั้นก็ขอให้ทุกคนไปกันตลอดรอดฝั่งนะครับ
ค่ะก็วันนี้พี่หญิงแล้วก็รายการ foodpreneur ขอบคุณเชฟต้นมากๆที่ให้เกียรติแบบรายการของเรานะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้สิ่งที่เชฟต้นแชร์จะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ช่วยให้พวกเราพัฒนาต่อยอดร้านอาหารเราให้เติบโตกันไประดับโลกนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่หญิงขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดี